กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะคะสำหรับน้ำตาล ชลิตาหลังจากที่เธอเนี่ยก็โพสต์ภาพตอนไปให้อาหารช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งเพื่อนร่วมวงการนางงาม อย่างมารีญา พูลเลิศลาภเนี่ยก็มาเขียนคอมเมนต์ว่าเออมันไม่โอเคนะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงงานช้าง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายืนยันแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรเลย แค่อยากจะบอกให้ทุกคนรับรู้เท่านั้นเอง
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ คือแบบว่าหลายคนอาจจะมองว่าเหมือนแบบพี่พี่มารีญามาช็อต feel หนูหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ที่เขาลงไปอ่ะคือตันก็เข้าใจเขานะว่าเออเขาก็อยากจะเป็น message ตรงนั้นให้ทุกคนได้ได้รับรู้ด้วยว่าเออในเบื้องหลังของการที่แบบจะมีช้างมาโชว์หรือว่ามาเดินทางตรงเนี้ยคือมันก็มีความรุนแรงอยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็เลยแบบเอออยากให้เราได้รู้จริงๆ เพราะว่าตันเองก็ไม่ได้รู้ไงว่าแบบเออตรงที่เราไปให้อาหารเขาตรงนั้นน่ะคือเขาต้องโดนฝึกโดนอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเหมือนเออพอเราได้ได้เจอเราได้คุยกับพี่มารีญาเขาบอกว่าเออพี่มารีญามาบอกหนูเองด้วยซ้ำว่าแบบเออเนี่ยมันมีดราม่านะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกอ้าวเหรอมีดราม่าอะไรเรายังไม่รู้สึกว่ามันมีดราม่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้ไลฟ์ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบอธิบายให้หลาย ๆ คนได้เข้าใจว่าเออมันคือมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเข้าใจนะคะว่าแบบคนเราก็อาจจะตีความได้ไปในหลายแบบ เพราะว่าพี่มารีญาเองก็เหมือนแบบไปคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษด้วยบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจในในในสื่อตรงนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าเพิ่งดราม่าเพราะมันไม่มีอะไรอะไร
ตกใจกับดราม่าไหมเพราะว่าเราก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าเขาจะคิดแบบนั้นกัน
ใช่ เพราะว่าแบบตันเองก็สนิทกับพี่มารีญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ช็อต feel อะไรกัน
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ